เลือกกองทุนลดหย่อนภาษีที่ใช่ใน หนึ่ง นาที KWEALTH กสิกรไทยสรุปมาให้ตามสไตล์การลงทุนแล้วค่ะ เริ่มที่วัยทำงานอยากลงทุนหุ้นต่างประเทศที่มีโอกาสให้ผลตอบแทนสูงในระยะยาว ลองดูกองทุน เค ยู เอส ห้าร้อย เอ็กซ์ อาร์ เอ็ม เอฟ หรือ เค จี Select อาร์ เอ็ม เอฟ ถ้าไม่อยากลงทุนนานกองทุน เค ที เอ็น แซด ไทย อี เอส จี ก็ตอบโจทย์ค่ะ เพราะลงทุนแค่ ห้า ปีในหุ้นไทยยั่งยืน ใครอยาก balance ความเสี่ยงนะคะ ต้องกองทุนผสม KWEALTH Plus Ultimate อาร์ เอ็ม เอฟ กับ KWEALTH Plus Balance อาร์ เอ็ม เอฟ กระจายการลงทุนในหุ้นเทรนด์ดังทั่วโลก ตราสารหนี้ สินทรัพย์ทางเลือก ตามความเสี่ยงที่เรารับได้ ส่วนวัยสร้างครอบครัวหรือว่าคนใกล้เกษียณนะคะ อยากให้พอร์ตมั่นคง กองทุน KWEALTH Plus Balance อาร์ เอ็ม เอฟ ก็ตอบโจทย์ แต่ถ้าสนใจกองทุนตราสารหนี้ที่ความเสี่ยงต่ำ ก็มีกองทุน เค จี ดี Bond อาร์ เอ็ม เอฟ ที่ลงทุนในตราสารหนี้ทั่วโลก กองทุน เค อี เอส จี บี เอฟ ไทย อี เอส จี ลงทุนในตราสารหนี้ อี เอส จี ของไทย และกองทุน เค เอฟ ไอ อาร์ เอ็ม เอฟ ลงทุนในตราสารหนี้และเงินฝากในประเทศ โดยกองทุนทั้งหมดนี้นะคะ ซื้อได้ง่ายๆ ผ่าน K Plus และ K My Funds ใครที่ลงทุนช่วงนี้ตามเงื่อนไขที่กำหนดนะคะ รับคะแนน K Point สูงสุด สองหมื่น คะแนน และรับ Starbucks e-coupon สำหรับลูกค้าที่ซื้อกองทุนด้วยบัตรเครดิตกสิกรไทย และลงทะเบียนใช้ K Point แลกเครดิตเงินคืน สุดท้ายอย่าลืมทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทน และบริหารความเสี่ยงอย่างเหมาะสม แล้วมา Save Tax with KBank กันนะคะ